ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะ ท่านผู้ชมคะ โควิด ผ่านมาแล้ว2 ปี แต่โควิดก็ยังอยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะเบาบางลง เพียงแต่ว่าทางการแพทย์อาจจะมีวิธีรับมือ แต่ยังไงก็ตาม คนไทยต้องทำใจอยู่กับโควิดให้ได้ วันนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราท่านเป็นผู้บริหารการศึกษา แล้วก็ท่านก็อยู่ในแวดวงการศึกษานะคะ ท่านจะมีแนวคิด วิธีรับมือกับ การศึกษาพัฒนาการศึกษาโครงการต่างๆ เพื่อจะรับมือหลังจากโควิดซาลงเนี่ยอย่างไงนะคะ วันนี้ต้องขอต้อนรับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามค่ะ ดร.พรชัย มงคลวนิชสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องเรียนถามท่านอธิการค่ะว่าหนักหนาไหมสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาในช่วงที่ผ่านมา
ครับก็ต้องยอมรับว่าหนักหนานะครับแต่ว่าคนที่หนักหนาก็มีหลายส่วน
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่น ผู้ปกครองนักศึกษาเองเนี่ยเขาก็หนักหนา
ค่ะ ค่ะ
ทั้งทางด้านธุรกิจของเขาหรืออะไรต่างๆใช่ครับเศรษฐกิจของผู้ปกครองแล้วก็นักศึกษาเองก็หนักหนา
ค่ะ เศรษฐกิจของผู้ปกครองก็ลำบาก ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามี แรงกดดันหลายๆด้านนะครับ
ค่ะ
ไม่สามารถมาเรียนหนังสือได้เป็นปี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผู้ปกครองเองก็มีปัญหาเรื่อง เศรษฐกิจอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นผมเองผมคิดว่าคำว่าหนักหนาเนี่ย ไม่เกินความจริงฮะแล้วก็หนักหนากันทุกฝ่าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็อยากจะให้คิดถึงว่า วิกฤตนี้นั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นวิกฤตของคนใดคนหนึ่ง
ค่ะ
แต่เป็นวิกฤตของทุกคนที่
แล้วทั้งโลกด้วยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยค่ะ
ใช่ฮะที่จะต้องฝ่าฟัน ไปร่วมกันแล้วเราก็คิดว่าหลังจากโควิดแล้วเนี่ย ก็คงจะไม่จบเท่านี้
ค่ะ
<laughs> คืออยากให้จบเท่านี้นะฮะแต่อาจจะไม่จบ เพราะว่าหลังจากโควิดเนี่ยปัญหาต่อมาก็จะเป็นปัญหาเศรษฐกิจ
ค่ะ
ซึ่งก็คงจะเริ่มมองเห็นแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ หลังจากปัญหาเศรษฐกิจก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม
อ๋อค่ะ
เพราะว่าในช่วงที่โควิดเนี่ยเราก็ทราบเฉพาะแมสเองก็ไม่รู้กี่
ค่ะ
<laughs> อาหาร
เป็น
Delivery นะครับที่ใช้พลาสติกก็มีจำนวนมาก
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตนะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็คิดว่า
ค่ะ
ในช่วงนี้ดีที่สุดก็คือว่าเราต้องเห็นใจซึ่งกันและกันเราต้องมี
อืมค่ะ
empathy นะครับแล้วก็ทำอย่างไรจึงจะ จับมือร่วมกันที่จะแก้ไขหรือฝ่าฟันปัญหา เหล่านี้ไปได้นะครับแล้วก็ช่วงที่โควิดซาลงนั้นเนี่ยก็จะเป็นโอกาส
ค่ะ
ที่ทุกคนก็จะได้กลับมา ย้อนคิดถึงบทเรียนในอดีต
ค่ะ
แล้วก็หาทางที่จะ เปลี่ยนทิศทาง
ค่ะ
ในการดำเนินอนาคตของพวกเราทุกคนทุกฝ่ายครับ
แปลว่า การดำเนินชีวิตของแต่ละคนต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้ว
ครับใช่ฮะ
เราจะทำอย่างหนึ่งอย่างใดหรือทำสบายๆอย่างเมื่อก่อนไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับไม่ได้แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นบทเรียนของทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ทุกฝ่ายร่วมกันแล้วผมก็หวังว่าหลังจากบทเรียนนี้แล้วเนี่ยเราก็คงจะ เรียนรู้การที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ค่ะ
ตามอัตภาพได้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ซึ่งการศึกษาเองก็เป็นระบบหนึ่งของสังคม
ค่ะ
นะครับการศึกษาเองก็ต้องปรับเปลี่ยน
ค่ะ
ในฐานะที่ผมเป็นผู้บริหารการศึกษา
ค่ะ
ผมเองก็ต้องปรับเปลี่ยน
ค่ะ
แล้วก็การปรับเปลี่ยนนี้นั้นเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนด้วยความเข้าอกเข้าใจแล้วก็เห็นใจ
ค่ะ
ทุกคนและก็ทุกฝ่าย
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ต้องเรียนถามว่ามหาลัยต่างๆโดยเฉพาะมหาลัยเอกชนเนี่ย จะเกิดปัญหาก็คือนักศึกษาน้อยลงตั้งแต่โควิดตั้งแต่อะไรเนี่ยหรือเพราะว่าเศรษฐกิจทำให้เด็กหรือผู้ปกครองไม่มีเงินที่จะมาจ่ายค่าเล่าเรียน
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปอาจจะ drop หรือหยุดเรียนไปทำงานหรือไปค้าขายออนไลน์หรือบางคนก็ไปราชภัฏเพราะว่าเสียค่าเรียนราคาถูกมีผลกระทบต่อมหาวิทยาลัยสยามด้วยไหมคะในช่วงนี้ค่ะ
ถ้าพูดตรงๆก็ต้องคิดว่ามีผลกระทบนะครับ
ค่ะค่ะ แต่ว่าไม่มากเท่าที่อื่น
ก็ แต่ละแห่งก็มากน้อยต่างกันนะครับผมเองก็คิดว่าการที่มีผลกระทบอย่างนี้เนี่ย
ไม่เท่ากันค่ะค่ะค่ะ
มันก็เป็นวิกฤตแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นโอกาสที่จะทำให้เราได้คิดว่า
ค่ะ
เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเราเองอย่างไรนะครับผมเองผมคิดว่าการศึกษาเนี่ยก็เหมือนกิจกรรมอย่างอื่นนะครับถึงเวลา
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องปรับเปลี่ยนถึงแม้จะไม่มีโควิดเนี่ย การปรับเปลี่ยนเนื่องจากเทคโนโลยี เนื่องจากสภาพสังคมเนี่ยมันก็ทำอยู่แล้วแต่เมื่อมีโควิดเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย
ค่ะ
ได้ปรับตัวเร็วยิ่งขึ้น
ค่ะ
ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย มหาวิทยาลัยแต่ละแห่งโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเอกชนเองเนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะต้องเน้นที่ จุดที่เป็นจุดเด่นของแต่ละแห่ง
ค่ะ
ซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่เราต้องสามารถที่จะสร้างจุดเด่นของเราขึ้นมาได้เองวาง
ค่ะ
positioning ของหลักสูตรแต่ละหลักสูตร
ค่ะ
นะครับ มันคงหมดยุคแล้วว่าทุกหลักสูตร จะต้องเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกับช่วงที่เรามีดีมานด์จำนวนมากๆนะครับช่วงนี้นั้นเนี่ยผมก็คิดว่าเท่าที่ได้ศึกษามาเนี่ยจำนวนที่นั่งของ
ค่ะ ค่ะ
สถาบันอุดมศึกษาเนี่ยมีมากกว่าจำนวนของผู้ที่
จะเข้าเรียน
ประสงค์จะเข้าเรียนในสถาบันอุดมศึกษา
ใช่ค่ะทุกปีเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย solution เนี่ยมันไม่ใช่ว่า ทำให้เหมือนกันเพื่อที่จะให้คนที่ไม่สามารถจะเข้าในที่หนึ่งได้ไปเข้าอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
แต่ solution มันก็คือว่า เราจะสร้างจุดอะไรที่เป็นจุดเด่น
ทางเลือกที่เป็นจุดขาย
และเป็นจุดขาย
ค่ะ ค่ะ
มันนี่คือโจทย์ใหม่
แบบว่าไม่ต้องว่าเข้าที่อื่นไม่ได้มาที่นี่หมายความว่าเขาเข้าที่นี่เพราะเขาชอบ
ไม่ใช่ ใช่ใช่ฮะใช่
ในหลักสูตรนี้อะไรเงี้ย
ไอเนี้ยไอโควิดเนี่ยจะเป็นตัวเร่งที่จะต้องให้ทุกมหาวิทยาลัยเนี่ย
มีการเปลี่ยนแปลง
ได้มีการออกแบบมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีจุดขายเป็นของตัวเอง
ค่ะ
ผมคิดว่าอันนี้เนี่ย ถ้าคิดว่าเป็นจุดดีเนี่ยมันก็เป็นจุดดีเพราะมันจะทำให้แต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ย
ค่ะ
เกิดทางเลือกที่มากขึ้นต่อนักศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ประการที่2ก็จะทำให้มหาวิทยาลัยกับนักศึกษาเนี่ยมีความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งกันและกันนะครับผมเองก็คิดว่า
ค่ะ
โควิดนั้นเนี่ยมันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็จะเรียนรู้ว่า
ค่ะ
แต่ละหลักสูตรเนี่ยมันจะต้องมีจุด
จุดขาย
ที่เป็นจุดแข็งหรือจุดขายของตนเอง
ค่ะ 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 ค่ะทีนี้ท่านอธิการคิดว่าโลกมันเปลี่ยนไปอย่างนี้เนี่ยแต่เดิมเนี่ยมหาลัยต่างๆจะต้องมีที่ดินเยอะๆสร้างอาคารเยอะๆ facility สำหรับรองรับนักศึกษาสำหรับ พัฒนามีโครงงานสำหรับห้องนั้นนี้เยอะแยะถ้า จากหลังโควิดไปแล้วเนี่ยจากการที่นักศึกษาเรียนออนไลน์ที่บ้านเยอะเนี่ยแล้วทำให้ความต่อเนื่องมาถึงวันนี้ค่ะ ไอสถานที่ตึก facility เนี่ยอาจจะจำเป็นน้อยลงกว่าบริบทไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าในขณะนี้นั้นเนี่ยแนวโน้มของการศึกษาทั่วโลกเนี่ยมันจะเป็นการศึกษาตลอดชีวิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็ถือว่า ทุกที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่เราสามารถศึกษาได้
ค่ะ ศึกษาได้ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น การที่เราจะมีห้องแลบในบางส่วนเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่จำเป็นอยู่บ้าง
ค่ะค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่าดูซิว่า
คอนเทนต์
คอนเทนต์แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะ
ค่ะ
apply สิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าไปเพื่อแก้ไขปัญหาแต่ละอย่าง
ค่ะ
ได้อย่างไรเพราะว่าในอนาคตเนี่ยผมเรียนตามตรงว่า ไม่มีใครรู้นะครับว่าในอนาคตเนี่ย
จะเปลี่ยนแปลงยังไง
โจทย์มันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง
ใช่
นะครับไม่มีใครรู้ว่า สายการผลิตอีก 3-4 ปีจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยแทนที่ว่าเราจะดูว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า จะต้องเป็นการศึกษาที่สามารถบอกได้ว่าเมื่อเราไปในทิศทางนี้แล้วเนี่ยมันถูกหรือไม่ถูก
ค่ะ
และถ้าเป็นทิศทางที่ไม่ถูกเนี่ย เราจะปรับเปลี่ยนตัวเราเองได้อย่างไร
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องทำ1 2 3 4
ค่ะ
แล้วทำตามนี้แปลว่าโอเค
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันต้องลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ในอดีตนะคะคนที่ชอบเรียนคือถ้าเรียนคณิตวิทย์ ที่ไม่ได้เรียนหมอเรียนวิศวะไปทางสายวิทยาศาสตร์ก็จะมาเรียนบัญชีเรียนการเงินการธนาคารปรากฏว่าในช่วง3ปีหลังมาเนี่ยธนาคารปลดลดพนักงานปิดสาขาไปเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นคนที่จบมาทางด้านการเงินการธนาคารหรือจะเลือกเรียนอันนี้จะลดลงไหมคะหรือจะต้อง เปลี่ยน คณะหรือเปลี่ยนชื่อคณะวิชายังไงคะ
คือผมคิดอย่างนี้ครับว่าในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ไอการที่เรียน major ใด major หนึ่งโดยเฉพาะเนี่ย
ค่ะ
มันก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปนะครับและอาจจะเป็น
ค่ะค่ะ
major ที่ผสมผสาน
ใช่ค่ะ
คนที่เรียนวิศวะเรียนทางด้านอุตสาหกรรมก็ควรจะมีความรู้เรื่องบัญชีเรื่องการเงินเพราะจะได้รู้ว่าต้นทุนเป็นเท่าไหร่เราจะขายได้ยังไงเป็นหน้าที่ของมหาวิทยาลัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ ต้องบรรจุลงในหลักสูตรค่ะ
แทนที่ว่าเราจะ
แยก
มีแยกหลักสูตรเป็นหลายหลักสูตรเราต้องเปิดโอกาสที่เขาจะเรียนข้าม
ค่ะ อืมค่ะ
สาขาวิชาให้ได้
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับหรือว่าคนที่เรียนวิศวะอยากจะรู้ว่าจะขายของขายยังไงก็อาจจะต้องมาเรียนวิชาการเกี่ยวกับนิเทศศาสตร์เพราะฉะนั้นที่ท่านถามเรื่องการเปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนแปลงอันหนึ่งที่น่าจะทำก็คือการที่เปิดประตู
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระหว่างคณะและสาขาวิชา
ค่ะ
ให้เรียนร่วม กันได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าคนจะไม่เรียนการเงินอาจจะไม่ใช่เพราะคนที่เป็นหมอก็อยากจะรู้วิธี
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับการเงินของตัวเอง
ค่ะ
คนเรียนวิศวะก็อยากจะรู้เรื่องพวกนี้แต่มันอาจจะกลับกลายเป็นรูปของรายวิชาที่จะมาช่วยเสริม
ค่ะ ค่ะแปลว่าคณะไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่ามีรายวิชาที่ข้าม
ครับ
กันได้
คือคณะนั้นจะต้องไม่เป็นแท่ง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 อีกต่อไปแต่เป็นสิ่งที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็เข้ามาเรียนข้ามคณะข้ามสาขาวิชาได้
อ๋ออย่างเดิมใช่ค่ะ เหมือนตลาดวิชาค่ะ ข้ามคณะค่ะ
แล้วก็คงไม่ใช่เฉพาะว่าระหว่างคณะระหว่างสาขาวิชานะฮะ
ค่ะ
การที่จะเรียนข้ามไปยังแหล่งความรู้อื่นๆ
ค่ะ
อย่างเช่นเรียนจากภาคอุตสาหกรรมก็ดี
ค่ะ
อย่างเช่นเรียนจากสื่อต่างๆ ก็เดี๋ยวนี้มันก็มีสื่อมหาวิทยาลัยต่างประเทศ
เยอะมากค่ะค่ะ
อยู่ด้วยนะครับทำอย่างไรสถาบันการศึกษาจะ
ค่ะ
ให้โอกาสในการผสมผสานสิ่งต่างๆ เหล่านี้เข้าด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็สร้างสิ่งที่เป็น คำตอบของแต่ละคน ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
อาค่ะ
อย่างพี่ก็คงทราบอย่างบางครั้งคนเรียนเคมีเก่งๆเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเอาความรู้เรื่องเคมีไปใช้กับศิลปะ ก็สามารถทำได้ ถูกไหมครับ
<laughs> ใช่เหมือนลูกสาว <chuckles> เก่งเคมีมาก <chuckles> ให้ย้อมผม
<laughs> เนี่ยผมว่านี่เป็นตัวอย่างที่เป็น
<chuckles> ไป
ผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ
ทำผม <chuckles>
หรือไม่ก็เขาอาจจะเอาไปใช้ในการ แพทย์ทำยาด
อืม
ยาสลบยาอะไรสามารถทำได้
อืมใช่ค่ะใช่
คือทำยังไงเราจะเอื้อให้วิชาการต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะต่อเนื่องกันได้ แล้วก็สร้างสิ่งที่เป็น solution
ค่ะ
ของแต่ละคนนะครับ ว่าในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่า แต่ละคนนั้นเนี่ยอาจจะมี solution ที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ในอนาคตก็ไม่มีใครรู้จริง ๆ ว่า
มันจะเปลี่ยนแปลงยังไง
มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราคงจะต้องเอื้ออำนวยให้การศึกษานั้นเนี่ยมันเป็นการศึกษาต่อเนื่องตลอดชีวิต
ค่ะ
แล้วก็เป็นการศึกษาที่สามารถเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ เข้าด้วยกันได้
ค่ะ
แล้วก็กลับมาสิ่งที่ผมพูดตอนแรกก็คือว่า เราก็ต้องทำให้เขาเนี่ยรู้ว่า เมื่อเขาเดินทางไปทางหนึ่งแล้วเนี่ย มันเป็นทางที่ ถูกหรือไม่ถูก
ค่ะ
และถ้าหากว่าเป็นทางที่ไม่ถูกเนี่ย เขาจะมีความสามารถที่จะกลับมาแล้วก็เข้าไปสู่ หนทางใหม่ได้อย่างไรคือความสามารถในการคิดที่เป็นระบบ
อืม ค่ะ ค่ะ ซึ่งอันนี้เราอาจจะเป็นวิชาเลือกมากขึ้นหรือยังไงคะในแต่ละหลักสูต
ครับ ผมเองผมเห็นด้วยฮะ
รเพิ่มวิชาเลือกมากขึ้นใช่ไหมคะ
ก็คงจะต้องไม่จำเป็นต้องเป็นวิชาเลือกมากขึ้นแต่ให้เขาเลือกข้าม หลักสูตรให้ได้มากขึ้น
ให้ได้มากขึ้นค่ะ
ซึ่งจริงๆมันไม่ง่ายนะครับเพราะว่า มันเป็นการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมเพราะบางครั้งเราอยู่กับวัฒนธรรมเดิมที่ว่าทุกคนมาถึงเป็นบล็อกเป็นคณะเป็นสาขาวิชา
ใช่ค่ะ อาใช่ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้อง ทลายบล็อกเหล่านั้น
ค่ะ
แล้วก็ให้โอกาส ในการที่เลือก แล้วก็ออกแบบชีวิต
ค่ะ
ของนักศึกษาแต่ละคนเอง
ค่ะ
ผมว่าหมอหลายคนเนี่ย ก็อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับว่า เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจบ้างเพราะว่าเขาอาจจะไปเปิดคลินิกของตัวเขาเอง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เขาก็น่าจะเรียนได้หมออยากจะเรียนเรื่องคอมพิวเตอร์อยากจะเรียนเรื่อง AI
ค่ะ
เพื่อจะเอามาใช้ในการวินิจฉัยโรคอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
ความรู้มันจะแตกแขนงไปอีกเยอะถ้าเราสามารถที่จะทำลายกำแพงระหว่าง คณะและสาขาวิชา
ค่ะ
และเปิดประตู ที่เคยเป็นประตูของเฉพาะสถาบัน
ค่ะ
ออกไปสู่แหล่งเรียนรู้ที่เป็นโลกแห่งความเป็นจริงได้
ค่ะตอนนี้ท่านอธิการกำลังจะบอกว่าการคิดนอกกรอบ มันมีมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นไอ้แท่งกับกรอบ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะในขณะนี้เราไม่รู้ว่ากรอบมันคืออะไร
คืออะไร <laughs> เพราะฉะนั้นก็ถ้ามีความพร้อมก็คือรู้ในหลากหลาย
ใช่ครับ
จะดีกว่ารู้เฉพาะทางเรื่องหนึ่งเรื่องใด
ใช่ครับแล้วก็ความรู้ก็คงไม่จบอยู่แค่มหาวิทยาลัย
ซึ่ง ค่ะค่ะ
มหาวิทยาลัยจะต้องสอนให้เขา ว่าเขาจะสามารถหาความรู้เมื่อเขามีความต้องการหรือมีความจำเป็นได้อย่างไรด้วย
ค่ะ ใน
ซึ่งอาจจะ10 ปีหลังจากที่เขาจบไป
<laughs> ค่ะในที่ท่านอธิการได้เปิดมหาวิทยาลัยสยามมานี้ถึงกี่ปีแล้วนะคะ40ปี
อ๋อตอนนี้40 กว่าปีแล้วครับ
40 กว่าปี ความภูมิใจในความสำเร็จคืออะไรแล้วสิ่งที่คิดว่ายังเป็นปัญหาอุปสรรคแล้วก็สิ่งที่ต้องห่วง สำหรับอนาคตคืออะไรเพราะว่ามาถึง40กว่าปีนี่ก็คือเหมือนวัยกลางคนแล้ว
ความภูมิใจในความสำเร็จนะครับก็คือว่าเราสามารถจะทำในสิ่งที่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนแรกเราคิดว่าเราอาจจะไม่สามารถทำได้
ค่ะ
นะครับ อย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ย ของมหาลัยสยามถ้าว่าพูดถึงมหาลัยสยามก็จะเน้นเรื่องวิศวะเน้นเรื่องช่างอย่างเดียวนะครับในขณะนี้เรามีวิชาทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ
ค่ะ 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 ค่ะ
หลายคณะหลายสาขาวิชา เราสามารถที่จะสร้างคนออกไปรับใช้สังคมได้
ค่ะ มันมีคณะแพทยศาสตร์ด้วยนะคะ
ร่ วมแสนคน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมเองก็คิดว่าอันนั้นคือความภูมิใจ
ค่ะ
ส่วนปัญหาและอุปสรรคก็คือว่า เราคิดว่า เราน่าจะทำได้เร็วกว่านี้
ค่ะ
นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ด้วย กฎเกณฑ์ด้วยอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งก็อาจจะทำให้มันยังไม่สามารถเคลื่อนตัวไปเร็วเท่าที่ควร
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วผมเองคิดว่าในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยสยามเนี่ยสิ่งที่เรา ภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า บางครั้งเรากล้าทำในสิ่งที่ เราคิดว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสม
ค่ะ
และความกล้าของเราบางครั้งเนี่ยมันก็สร้างความสำเร็จขึ้นมา
ค่ะ
อย่างเช่นตอนเราเปิดคณะแพทย์ทุกคนคงจำได้
ค่ะเป็นเรื่องยากของทุกมหาวิทยาลัยในการเกิดคณะแพทยศาสตร์
เราเคยไปใช้ ในบางโรงพยาบาลแล้วเขาไม่ให้เราใช้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะฮะแล้วเราก็เป็นปัญหาใหญ่พอสมควรแต่ในที่สุดเนี่ย
แล้วก็ทำสำเร็จค่ะ
ผมก็ภูมิใจว่าหนึ่งเราทำสำเร็จสองนักศึกษารุ่นแรกของเราสอบได้ เกินกว่า85%
ค่ะ
นะครับและในขณะนี้เราก็ได้รับการรับรองในระดับนานาชาตินะครับซึ่งผมเองผมคิดว่า
ค่ะค่ะ
หลายคนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อ23ปี10ปีก่อนเขาบอกม.สยามจะทำเรื่องนี้เลยเพราะว่าเราไม่ถนัดในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเมื่อเราได้เรียนรู้เมื่อเราได้สร้างพันธมิตรและเราแน่ใจว่าคนที่มาร่วมงานกับเราเนี่ยเป็นคนที่มีความเหมาะสมแล้วก็คิดถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนรวม ในระยะไกลจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นไปได้นะครับ
เท่ากับมหาวิทยาลัยสยามสร้างคณะแพทยศาสตร์มาเนี่ยสร้างเพื่อให้ผลิตบุคลากรทางการแพทย์โดยตรงโดยขาดทุนไม่ได้มีกำไรในส่วนนี้เลยถูกไหมคะ
คือผมว่าขาดทุนกำไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะสั้นแต่ที่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
จากนี้ไปอีก 40-50 ปีเขาจะพูดถึงเราว่ายังไง
เออค่ะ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 
นะครับผม เองคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญกว่านะครับและไม่ใช่เฉพาะเรื่องแพทย์อย่างเดียวนะครับในต่อมานะครับเราก็
ค่ะ ค่ะ
ทำเรื่องหลักสูตรนานาชาตินะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีนักศึกษานานาชาติเกือบ
อ๋อค่ะค่ะ
1,000 คน
อืมค่ะ
นะครับจาก 40 กว่าประเทศ นะครับแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็แลกมาด้วยความ เหนื่อยพอสมควร
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ผมเหนื่อยคนเดียวแต่ว่าอาจารย์ทุกคนเนี่ยก็เสียสละแล้วก็อาจจะเหนื่อยแต่เราก็คิดว่าถ้าเราดูภาพรวมในระยะไกล
ค่ะ
เราก็คงไม่คิดว่าวันนี้พรุ่งนี้เราจะได้อะไรแต่เราก็คิดว่า
ค่ะ
อีกสัก 30-40 ปีเนี่ย
ค่ะ
เมื่อคนกลับไปมาดูเรื่องนี้เนี่ย เขาจะคิด หรือว่าเขาจะพูดว่ายังไง
ค่ะ ค่ะแล้วปัญหาอุปสรรคที่ท่านกังวลท่านที่กังวลถึงวันในวันข้างหน้าในการเปลี่ยนแปลงคืออะไรคะคือความสำเร็จเนี่ยเรามองเห็นแล้ว40ปีก็ถือว่าเป็น1ใน10ของมหาลัยที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยแต่ปัญหาหรืออุปสรรคที่ก้าวนับต่อจากนี้ คือ
คือผมคิดว่า ปัญหาอุปสรรคในอนาคตเนี่ย ก็คือ ความสามารถในการเปลี่ยนแปลง
อืมค่ะค่ะ
นะครับ คือคำมันมีคำหนึ่ง คือการศึกษาหรือการเรียนรู้เนี่ยเขาใช้คำว่า learn
ค่ะ
แต่ learn อย่างเดียวนั้นมันไม่พอ
ค่ะ
มันต้องรู้จัก unlearn ด้วย
ค่ะ
unlearn ก็หมายความว่าสิ่งต่างๆที่มันเคยถูกต้องเคยประสบความสำเร็จในอดีตเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือทำให้เกิดประสบความสำเร็จในอนาคตได้
ค่ะ
คือเราจะต้อง อย่างที่ศาสนาพุทธว่า มีสติ
ค่ะ
และมีปัญญาไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
คือบางอย่างเนี่ยเราอาจจะต้องไม่ยึดติดนะครับ เมื่อเวลามันผ่านไปเนี่ยเราต้องรู้จัก
ค่ะ
unlearn ในบางเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้ใหม่ ในบางเรื่องเช่นเดียวกันนะครับผมเองผมคิดว่าเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่า
ค่ะ
ปัญหายากๆหลายปัญหาที่เราแก้ไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราไม่มีความสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ แต่เราไม่มีความกล้าหาญที่จะ
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงหรือละทิ้งเรื่องบางเรื่องที่มันอาจจะไม่ได้ เป็นความจริงอีกต่อไป
ค่ะ ใน การบริหารการศึกษาในภาคเอกชนเนี่ยค่ะภาครัฐ สนับสนุนหรือออกกฎเกณฑ์ที่ทำให้มันไปได้ช้าคะ
คืออันนี้ผมเข้าใจนะครับว่าภาครัฐเองเขาก็เป็นห่วง
ค่ะ
เขาก็จำเป็นที่จะต้องมีกฎเกณฑ์
ออกกฎเกณฑ์เยอะ
ต่างๆ
ค่ะ
แต่ผมเองผมคิดว่าในขณะเดียวกันเนี่ย กฎเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันก็กฎเกณฑ์แต่ละอย่างมันก็เหมาะสม กับ
บางที่
แต่ละสถานการณ์นะครับผมเองผมคิดว่าอย่างสมมติ
ค่ะ
ในบางมหาวิทยาลัยที่เปิดใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะจำเป็นต้อง
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในกฎเกณฑ์เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้
แต่เขาใช้กฎเดียวกันหมด ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันบางแห่งที่มี
ค่ะ
ประสบการณ์แล้วเนี่ยเขาก็ถึงเวลาที่เขาจะได้เรียนรู้ได้ไวขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนกันกับเราหัดเดินนะ
เหมือนถั่ว <laughs> คือคนที่เริ่มหัดเดินกับคนที่วิ่งได้แล้วใช้กฎเดียวกัน
ตอนแรกเราก็ต้อง เริ่มเดินให้ดีก่อน อันนี้ก็จะอาจจะเกิดปัญหาและปัญหานี้เป็นปัญหาที่สำคัญเพราะว่าถ้า
อันนี้สำคัญ ค่ะ ค่ะ
มันทำให้ถ้าเรื่องนี้มันทำให้เราไม่สามารถที่จะตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในโลก ซึ่งทุกคนรู้ว่าเร็วมากเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นปัญหาของภาพรวม
ก็คือประสบปัญหาคือการศึกษาล้าหลังก็คือประเทศไทยทุกคนจะบอกว่าการศึกษาเราจะไม่ทันคนอื่น
ใช่ ผมไม่อยากจะคิดอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ผมก็คิดว่าถ้ามันมีโอกาส
<chuckles>
แต่ตอนนี้ผมเข้าใจว่าเขาก็มีโอกาสแล้วนะครับว่าเขาก็มีระบบที่เราเรียกกันว่า
ค่ะค่ะ
sandbox
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าบางมหาวิทยาลัยเมื่อไปร่วมมือกับ สถานประกอบการบางแห่ง และเห็นว่ากฎเกณฑ์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้มันไม่สามารถตอบสนองได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถจะยื่น ขอ ดำเนินการโดยยกเว้นกฎเกณฑ์ในบางเรื่องได้
อ๋อได้โอเคค่ะ
ซึ่ง ตอนนี้ประตูเปิดแล้ว แต่ผมว่าก็หวังว่าประตูนั้นเนี่ยก็คงจะ
เปิดตลอดไปหรือเปิดเปิดปิดปิด
เปิดแล้วก็ ใช้เวลาไม่มากนักนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าก็จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย
ค่ะท่านผู้ชมคะเกือบ30นาทีนะคะกับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามดร.พรชัยมงคลวนิชนะคะคงจะเห็นแล้วว่าท่านเป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็อัปเดตนะคะเป็นคนทันสมัยทำไมรายการถึงจะเชิญท่านมานะคะอาจจะปีละครั้งหรือทุกครั้งที่เวลามีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับด้านการศึกษาก็เพราะว่าท่านเป็นคนที่มองโลกอย่างชนิดที่ไม่ประมาทอะค่ะมองรอบคือคนรู้ เยอะ รู้มากไม่เท่ากับรู้รอบกับรู้กว้างนะคะแล้วก็ต้องคิดไปถึงความเสี่ยงคิดไปถึง บริบทต่างๆด้วย 2 นาทีสุดท้ายค่ะ ก่อนที่จะจากไปอยากให้ท่านฝากอะไรกับแฟนรายการ ซึ่งมีทั้งในประเทศต่างประเทศและแฟน YouTube เยอะมาก เชิญค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากในเรื่องของการศึกษานะครับ
ค่ะ
ผมว่าการศึกษาเนี่ยมันมีหลายระดับ หนึ่งก็คือเรียนเพื่อให้รู้นะครับสองก็คือเรียนเพื่อให้ ทำเป็น และสามก็คือเรียนเพื่อปรับเปลี่ยนตัวเอง และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้เป็นอย่างดี
อืม ค่ะ
ผมเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเมื่อเราได้เจอปัญหาโควิดเจอปัญหาต่างๆแล้วเนี่ยมาช่วยกันครับผมคิดว่าการศึกษาเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของสถาบันการศึกษาไม่ใช่เป็นเรื่องของอาจารย์แต่เป็นเรื่องของทุกคน นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกันคิดช่วยกันออกแบบการศึกษาให้มันไม่ใช่เป็นการศึกษาเพื่อรู้อย่างเดียว ไม่ใช่เป็นการศึกษาเพื่อให้ทำเป็นอย่างเดียวแต่เป็นการศึกษาเพื่อที่จะเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนและพัฒนาตนเอง และไม่ใช่พัฒนาตัวเราเองอย่างเดียวสามารถที่จะทำงานร่วมกันในสังคมสร้างสังคมที่เข้มแข็งให้เกิดขึ้นให้ได้ผมเชื่อว่า ไม่เกินความสามารถของพวกเราครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะคงจะเปลี่ยนทัศนคติแล้วนะคะ อย่าเรียนเพื่อปริญญาอย่างเดียว อย่าเรียนเพื่อกระดาษแผ่นเดียว คงจะต้องเรียนเพื่อให้อยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุข เรียนเพื่อให้ใช้ชีวิต เพื่อจะรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะ ซึ่งอาจจะมีทั้งโรคอุบัติใหม่ ทั้งสงคราม ทั้งความ เปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็
คิดว่ายังมีอีกหลายเรื่องครับ
อีกหลายเรื่องที่จะต้องเข้ามานะคะ ซึ่งอาจจะเกินความคาดหมาย เพราะฉะนั้นการปรับ กายใจการเรียนรู้ต้องทำกันทุกคนเลยค่ะ ไม่ใช่เรียนเพื่อรอรับปริญญา แล้วก็ใส่เสื้อครุยแล้วไม่นั่นคือไม่จบนะคะ <laughs> ต้องมี สิ่งที่จะต้อง
ครับ
เพิ่มพูนแล้วก็ปรับปรุงอีกเยอะแยะเลยค่ะ
ขอฝาก สุดท้ายอย่างนะ
ค่ะค่ะ
ก็ขอให้เรียนนอกจากเรียนเพื่ออยู่ในสังคมแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราทั้งหลายเนี่ยถือว่าเรากำลังจะผ่านพ้นยุคโควิดนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนมีปัญหาทั้งสิ้นนะครับเรามาเห็นอกเห็นใจด้วยกันช่วยกันสร้างสรรค์สังคมที่ดีร่วมกันผ่านการศึกษาครับ
ค่ะค่ะต้องขอบคุณท่านอธิการนะคะและขอเป็นกำลังใจนะคะให้ท่าน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ซึ่งเป็นคนคุณภาพของแวดวงการศึกษาโดยเฉพาะการศึกษาภาคเอกชนนะคะคนที่เข้มแข็งแล้วก็คนที่มีวิสัยทัศน์จะทำให้เด็กของเราเยาวชนของเราสามารถที่จะฟันฝ่าวิกฤตทั้ง เศรษฐกิจสังคม อุบัติภัยโรคภัยได้นะคะก็หวังว่าท่านคงจะ
ขอบคุณครับ
อยู่กับมหาวิทยาลัยสยามและแวดวงการศึกษาไปอีกยาวๆนะคะเพื่อจะได้ช่วยกันพัฒนาเพื่อให้การศึกษาของประเทศไทยดีขึ้นนะคะรวมทั้งเด็กเยาวชนก็จะมีความหวังใน อีกมิติหนึ่งนะคะค่ะท่านผู้ชมคะรายการของเราดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมพบกันใหม่คราวหน้าอย่าลืมมาลุ้นนะคะว่าแขกรับเชิญจะเป็นใครจะมาพูดเรื่องอะไรรายการเราจะนำเสนอคนดีๆเรื่องดีๆมาตลอดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ